สวัสดีครับ ต้องขออภัยจริงๆครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย เป็นอะไรที่แปลกมากๆ เวลาอาจารย์จะไลฟ์สดปั๊บเนี่ยนะ จะมีคนชอบโทรมาช่วงเนี้ย โทรเขาเรียกว่า <laughs> อะไรนะ โทรมาสกัดดาวรุ่ง <laughs> หรือว่าโทรเข้ามาเนาะ ก็อย่างที่บอกว่าอาจารย์ก็ปรึกษาได้สำหรับคนที่ดูดวงหรือบูชาครูอาจารย์ไปแล้ว 500 บาทเนี่ย นะครับ ก็สามารถปรึกษาเรื่องดวงชะตา นะครับ หรือเรื่อง ชะตาชีวิตได้นะครับ ตรงเนี้ย นะ ถามว่า บางครั้งเนี่ยนะครับ เราก็กำลังไลฟ์สดอยู่เนี่ยนะ แล้วเขาก็เกิดนึกอะไรขึ้นมาบางอย่างได้ขึ้นมาซะงั้นนะฮะ ก็อยากจะถามว่าตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีเราก็แบบเหมือนกับ <sighs> เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เหนื่อยเหมือนกัน เดี๋ยวขอตั้งสมาธิก่อนนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่า พอเราตั้งใจจะเล่าอะไรแล้วเนี่ยนะครับ มันต้องบอกว่าเรื่องที่จะเล่าเนี่ยเป็นตำนาน ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นตำนานของ มหาเทพ ของทางอียิปต์ นะครับ มหาเทพทางอียิปต์ นะฮะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของไพ่ยิปซีเขาเรียกว่าถ้าคุณไปหาฟัง ตำราไพ่ยิปซีที่ไหน ก็มีแต่ว่ามันเขาไม่ได้เล่านะเขาก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นตำนานกล่าวขานนะครับว่า เกิดตำนานขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้ยเนาะ นะครับ สักครู่นะฮะคุณผู้ชมฮะ โอเค ลองใหม่นะครับ เพราะมันแชร์ไม่ได้ วันนี้ติดขัดเรื่องอินเทอร์เน็ตครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมอย่าเพิ่งว่าผมเนาะ ครับ เพราะว่าตอนนี้อินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะ นั่นเหลือเกินนะครับ ช่วง 2-3 วันนี้ นะครับ เน็ตไม่ค่อยดี เน็ตไม่ค่อยมา โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ คลิปเป็นสาธารณะกันสักก่อนนะครับ เอาละ นะครับ พระมเหตุโอ้โห
Voice over นับ18 32ช่อปากกาสำราญชอนช่อปากกาเข้ากลุ่มโปรดรอให้ทุกคนเข้ากลุ่มก่อนจุด18 33ช่อปากกาเข้าร่วมกลุ่มนักอ่านนอนหนังสือ147 Voice over
โอเค <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้จะมีเรื่องราวนะครับสำหรับท่านที่สนใจในตำนานไพ่ยิปซีนะครับ ไพ่ยิปซีเนี่ยนะครับมีทั้งหมด 78 ใบนะครับไพ่ยิปซีเนี่ยนะครับ มีชื่อของเขาว่าไพ่ทาโร่นะครับหรือไพ่ทารอต นะครับทาโร่เนี่ยนะครับเป็นไพ่ที่ เขาเรียกว่าได้รับความนิยมมากในสมัย ยุโรปนะสมัยนู้นเนี่ยฝรั่งเขาเรียกว่าฝรั่งเศสราชวงศ์ฝรั่งเศส สมัยพระเจ้า ชาลที่6นะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ปี คริสตศักราช 1390 นะครับที่มี ผู้หญิงชาว ยิปซีท่านหนึ่งนะฮะได้ นำ ศาสตร์แห่งการพยากรณ์ไพ่ยิปซีเนี่ยนะฮะไปพยากรณ์ดวงชะตาให้กับ พระเจ้า ชาลที่6นะครับ กับพระราชินี ความแม่นยำนะครับของไพ่ยิปซีก็เลย นะมีชื่อเสียงขจรกระจายกันไป นับตั้งแต่บัดนั้นนะครับนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับซึ่ง สมัยก่อนนั้นนะครับชนเผ่านะครับชาวยิปซีเนี่ยนะ เขาเชื่อกันว่ายิปซีเป็นไพ่แห่งพลังงานนะครับพลังงานโดยมีการนำเอาอักขระนะครับ อักขระตัวอักษร ตัวอักษรที่เป็น อักษร ลี้ลับนะครับ เช่นอักษรโรมันนะครับ มาใส่เป็นตัวเลขตัวอักษรต่างๆนานา สลักไว้บนหลัง ไว้บนหนังสัตว์นะครับที่ตัดเป็นผืนแผ่น มีทั้งหมด22ใบนะครับ22ใบ นะ ทีนี้ นั่นเขาเรียกว่าที่มาของไพ่ Major Arcana หรือไพ่แห่งเทพเจ้านะครับ เทพเจ้านะ ทางฝั่งโรมันหรือฝั่งกรีก ฝั่งนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีตำนานก็จะมีชื่อที่ไม่เหมือนที่เราได้ยินอย่างเช่น เทพเจ้าซีอุสนะครับ เทพเจ้า เดี๋ยวนะมีเทพเจ้าซีอุสมีเทพเจ้า ทอนะฮะอะไรประมาณนี้ นะคือมีหลายตำนานมีหลายเทพนะครับ มีหลายตำนานและมีหลายเทพมากๆเลยในบรรดาของ การที่เราจะศึกษา พวกเทพอียิปต์เทพกรีกโบราณนะครับอันนี้สำคัญนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าถ้าเราจะเป็นหมอดูยิปซีแล้ว เราต้องทราบในสิ่งเหล่านี้นะครับถามว่าทำไมต้องทราบ นะครับ ก็เป็น ตำนานหรือที่มาของไพ่ยิปซีนะครับ ไพ่ยิปซีมีการแตกย่อยเป็นหลายศาสตร์นะครับในปัจจุบันนี้มีการพิมพ์ออกมาเยอะมากนะครับ แล้วส่วนใหญ่แล้วผลแห่งการพยากรณ์ก็แม่นนะครับแม่นยำทีเดียว นะครับแล้วไพ่ยิปซีเนี่ยถ้าเกิดเราสั่งซื้อ จาก ที่ต่างๆก็เรียกว่า ค่อนข้างจะ ถ้าเป็นไพ่ต่างประเทศเนี่ยเรียกว่า แพงมากๆเลยนะครับแพงมากๆเลยนะ ไม่ใช่แพงธรรมดานะฮะ แพงแพงนะฮะ เพราะนั้น ก็ถึงบอกว่าเวลาที่เราจะดูดวงไพ่ยิปซี นะครับต้องมี
Voice over เปิดอยู่
ครู
Middle. Link. แถบเครื่องมือย้อนกลับปุ่ม Toggle navigation. Comma. Landmark. โลหน้าประกอบด้วยไพ่22ใบส่วนใหญ่เป็น voice over
เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมต้องเอาชื่อ
Voice over
เทพเจ้าให้
สับคนในภาพคือเทพไดโอนิซุสดายานิซัสลูกชายแท้ๆของเทพเจ้าแถบสลับ
โอเค
ซาฟาเซนูนาเทพยักษ์ voice over
โอเคนะครับมา <coughs> อยากจะบอกว่า ไพ่ยิปซีเนี่ยแบ่งออกเป็นสองชุด ในหนึ่งสำรับในหนึ่งชุดมีสองชุด ในหนึ่งสำรับในหนึ่งชุดเนี่ยนะฮะมันมีสอง เนี่ย78ใบเนี่ยแบ่งออกเป็นไพ่ major ได้22ใบนะครับ ใบแรกนะครับใบแรกหรือใบเริ่มต้นของยิปซีเลยก็คือ ไพ่ The Fool นะครับซึ่งผมพูดถึง The Fool มาเนี่ย3ตอนละแต่วันนี้จะเป็นตำนานนะครับใครที่จะฟังนะฮะก็นะตั้งใจรอฟังเลย The Fool ครับนะครับ The Fool นั้นคือไพ่แห่งการเริ่มต้นนะครับ ถามว่า The Fool ผมพูดมาเยอะแล้วนะแต่ว่าวันนี้จะพูดแบบสมบูรณ์ให้ฟังนะครับ The Fool เนี่ยคือ เป็นภาพเด็กผู้ชายที่มีความร่าเริงสนุกสนาน ไม่เกรงกลัวในสิ่งใดๆนะครับ ตั้งใจจะนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะโดย ใส่ เสื้อผ้าขาดขาดหมายถึงการไม่ยึดติดในสิ่งใดๆนะครับ แล้วก็สะพายกระเป๋า ถือคทานะครับเดินแบบ ไม่หวั่นว่านั่นคือจะคือปากเหวแล้วก็มีหมาน้อยซึ่งเป็นเพื่อนแท้ของเด็กผู้ชายคนนี้นะครับ ซึ่งไพ่ใบนี้ความหมายเนี่ยก็คือ นะครับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆความสนุกสนานความร่าเริงนะครับถ้าถามถึงอาชีพไพ่ใบนี้ก็หมายถึงนักแสดงนะครับนักร้อง นะครับไกด์นะครับหรือคนที่ทำเกี่ยวกับงานศิลปะงานบันเทิง ถามว่าถ้าภาพเทพภาพที่อยู่ในนี้คือใครนะครับ ภาพที่อยู่ในนี้ก็คือเทพเจ้าองค์หนึ่งนะครับของชาวกรีก ชื่อไดโอนิซุสนะครับจำชื่อดีๆนะครับชื่อไดโอนิซุสนะครับ เทพเจ้าองค์นี้นะครับเป็นเทพเจ้าที่ น่าสงสารนะครับเพราะว่าอะไรเป็นลูกชายของ นะครับ เทพเจ้าซีอุสหรือที่เราเคยรู้จักกันในนามซูสนะครับเราจะเรียกซูสก็ได้หรือซีอุสก็ได้นะฮะเทพเจ้าซีอุสก็คือ เป็นราชาแห่งเทพของกรีกนะครับ ทีนี้ เป็นลูกเทพเป็นลูกของเทพแล้วเป็นยังไงนะเขาบอกว่าเป็นเทพ กำเนิดของ เทพเจ้าไดโอนิซุสเนี่ยนะครับ เป็นเทพแห่งการอ่อนเยาว์เป็นเทพแห่งไวน์นะครับเป็นเทพแห่งเหล้าองุ่น นะ กำเนิดมาแบบไหนต้องบอกว่า ซูสเนี่ยนะครับมีพระมเหสีนะครับ อาเทนา นะฮะ
ต้องจองคิวป่ะคะ
อะไรนะครับ
ต้องจองคิวป่ะคะ
ต้องจองคิวไหมเหรอ
ค่ะ
ไม่ต้องครับ
คุยได้เลยป่ะคะ
ตอนนี้เหรอครับ จะดูดวงเหรอครับ
ค่ะ
ผมติดไลฟ์สดอยู่ประมาณ15นาที
ค่ะ
สะดวกรอไหมครับหรือว่าจะ ยังไง
เดี๋ยวรอก็ได้ค่ะ
นะครับโอเค นะเดี๋ยวสอนออนไลน์ก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> นั่งรอตรงนี้ก็ได้ครับหรือตรงไหนก็ได้ฮะ นะครับ เทพไดโอนิซุสเนี่ยเป็นเทพเจ้าของทาง ของคนที่ทำไวน์นะครับทำไวน์องุ่นหรือทำไวน์ต่างๆนานา นะครับ การกำเนิดของเทพเจ้าไดโอนิซุสนั้นเกิดขึ้นจากเทพเจ้าซีอุสนะครับ ไปมีภรรยา อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นมนุษย์นะครับ ซึ่ง เทพธิดาอาทินานะครับเกิดความไม่พอใจนะครับคือพระมเหสีชายาที่เป็นเทพเนี่ยไม่พอใจนะครับ โกรธมากพยายามหาวิธีฆ่านางมนุษย์นี้นะครับแต่ก็ได้รู้ว่า นะถ้าหากลงมาในกายเทพยังไงยังไงมนุษย์นี้ต้องตาย แต่ไม่ได้ประสงค์ที่จะให้ตายด้วยมือของเธอ นะครับก็เลยแปลงร่างเป็นหญิงชรามาตีสนิท นะครับมาตีสนิท ชื่ออะไรนะแมรี่นะครับแมรี่นะฮะ บางชื่อก็ชื่อบางที่ก็ชื่อ ไวรี่อะไรสักอย่างนะคือมันมีหลายชื่อมากนะเอาเป็นว่าชื่อแมรี่แล้วกัน นะครับปรากฏว่า ก็เลยมาบอกแล้วมาถามรายละเอียดพอตีสนิทแล้วก็ถามรายละเอียดว่าสามีเธอเป็นใครนะครับ ภรรยาด้วยความภาคภูมิใจก็สามีเราเป็นสามีของหนูคือจอมเทพนะก็คือจอมเทพของเทพเจ้าซีอุสจอมเทพเทพเจ้าซีอุสนะครับ ก็ปรากฏว่า เธอรู้ได้ยังไงล่ะนะครับ เธอรู้ได้ยังไงว่าสามีเธอเป็นจอมเทพจริงๆนะครับภรรยาก็นะก็เห็นมาก็เป็นมนุษย์ทุกทีก็ยังไม่เห็นเป็นเทพนะครับ ก็เลยขอ เธอให้เขา แสดงร่างที่เป็นเทพออกมาให้เธอเห็นฟรีนะครับ โดยไม่บอกว่าถ้าหากว่าเทพเจ้าซีอุสเนี่ยแสดงกายเป็นเทพเมื่อไหร่นะ ด้วยความเรืองรองด้วยรัศมี ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่แกร่ง ที่ร้อนแรงเนี่ยนะครับจะเผาร่างมนุษย์ของเธอเนี่ยแหลกเป็นจุณคุณผู้ฟัง ปรากฏว่า นะครับ พอยุสำเร็จแล้วก็ขึ้นสวรรค์ไปนะครับพอขึ้นสวรรค์เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ ก็เกิด ปัญหาขึ้นตรงที่ว่านางก็เลยรอเทพเจ้าซีอุสกลับมาพอเทพเจ้าซีอุสกลับมาปุ๊บเทพเจ้าซีอุสก็เลยทำการที่จะ ไปพูดคุยกับภรรยานะครับคือนางเมรี่ที่เป็นมนุษย์ นะทีนี้พอไปคุยแล้ว นางเมรี่ก็บอกว่าอยากเห็น ภาพที่เป็นเทพสักครั้งขอไปเห็นเป็นบุญตา เทพเจ้าซีอุสก็เลยบ่ายเบี่ยงนะครับ แต่ทนความรบเร้าของนางไม่ไหวนะฮะ เพราะนางให้สาบานเลยนะครับก็ปรากฏว่า เทพเจ้าซีอุสนะครับก็เลยต้องจำแรงเขาเรียกว่า เปิดเผยในร่างเทพ นะครับ นางพอได้เห็นแต่นางไม่รู้ครับว่าตอนที่พระองค์ แปลงร่างเป็นเทพเนี่ยนะครับจะเกิดรัศมีความเรืองรอง ความเรืองรองนั้นก็จะมาเป็นผลทำลายเธอตัวเธอเอง เผาไหม้ทุกข์ทรมานมากนะครับ สุดท้ายนะฮะ เธอก็เสียชีวิตทั้งที่เทพเจ้าซีอุสไม่สามารถช่วยได้ แต่ พระองค์ทรงทราบด้วยญาณนะครับ ว่านางท่านเนี้ยนะครับมีลูกกับพระองค์อยู่นะครับก็เลย ช่วยลูกชายได้นะครับ ให้ เทพองค์หนึ่งนะครับ ให้เทพองค์หนึ่งนะฮะเอาไป ไว้ที่ หุบเขาแห่งหนึ่งนะฮะ <coughs> นะให้เทพผู้หญิงเฝ้าและเลี้ยงดูนะครับ จึงตั้งชื่อว่าไดโอนิซุสนะก็คือเทพองค์นี้นะครับ ซึ่งไดโอนิซุสเนี่ยนะครับพอเจริญเติบโตขึ้นมา ก็เป็นเทพที่รักความสนุกสนานไม่ยึดติดกับที่ใดนะครับไปผจญภัยบนทุกที่นะครับแล้วที่สำคัญที่สุด ไปที่ไหนก็สอนให้ชาวโลกและทุกคนนั้น ทำเหล้าองุ่นนะครับเลยเป็นที่โปรดปรานของมนุษย์ทุกคนว่านะครับนี่คือเทพแห่งความสุขนะครับเสร็จแล้ว จึงสร้างความพึงพอใจให้กับ นะครับให้กับ เทพซีอุสซึ่งเป็นพระบิดานะครับ จนถึงขนาดว่า ยกบัลลังก์ทองที่หุบเขาโอลิมปัสให้ปกครองนะครับ นั่นคือตำนานนะครับ แล้วบางตำนานก็ได้กล่าวไว้ว่า อยู่ต่อมานะครับ เทพเจ้าไดโอนิซุสก็เลยถูก ยักษ์ นะครับแห่งเมืองกาญนะฆ่าตายนะครับ ฆ่าตายโดนกลุ่มยักษ์ฆ่าตาย นะ แต่การตายของไดโอนิซุสนั้นนะครับกลับมีคุณประโยชน์ครับเพราะการตายนี้แหละ เลยไปช่วยนะครับไปช่วยแม่นะครับของพระองค์เองที่อยู่ในนรกที่อยู่ในยมโลกให้ฟื้นเรียกว่าอะไรนะให้กลับขึ้นไปบนสวรรค์ นะครับ เมื่อ พญายมได้เห็นแล้วนะครับแล้วก็ได้ศรัทธาถึงความดีของไดโอนิซุสที่ทำให้คนในโลกมีความสุขนะครับ เมื่อคนตายลงมาก็มาบอกกับท่านนะครับท่านก็เลยเห็นว่า นะฮะ แสดงว่าต้องช่วยแม่ได้ก็เลยอนุญาตให้เอานาง ให้นำดวงวิญญาณของแม่หรือนางเมรี่เนี่ยขึ้นบนสวรรค์นะครับเป็นเทพเจ้าเหล่าบรรดาเทพก็เริ่มเฉลิมฉลองครับ เริ่มเฉลิมฉลองนะฮะให้ แสดงความยินดีที่นางได้กลับได้ขึ้นมาเป็นเทพนะครับ แต่ราชินีอาเทนา <laughs> ไม่ปลื้มเลยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะอะไรเพราะนางได้เป็นอมตะเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวของเทพเจ้า ไดโอนิซุสหรือไพ่ ฟลูนะครับฟลูนะครับหมายถึง การปล่อยวางความว่างเปล่าไม่มีอะไรไม่อยากได้อะไรนะครับแล้วก็ เอาเขาเรียกว่าอะไรนะมีแต่ความสุขสนุกสนานชอบการท้าทายชอบการ เขาเรียกว่าอะไรนะชอบการละเล่นนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ถ้าถามถึงเรื่องความรักก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้คิดลงหลักปักฐานอยู่กับใคร นั่นก็คือความหมายของ The Fool ส่วน The Magician เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามชมนะครับความหมายของ The Magician นะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวนะฮะ
แนวนอน ปุ่มโฮมอยู่ทางซ้าย This week สด
ไม่รู้เขาจะ ลอยตรงไหนเนาะนะฮะ
สด
เดี๋ยวนะฮะคุณผู้ฟัง
Voice over
สักครู่นะครับคุณผู้ชมฮะ อ่ะ นะครับ โอเค แชร์แล้วค่ะกีช่างที่เลือกมาเอง กับช่างที่เพื่อนแนะนำมาเราควรเลือกช่างไหน ถึงจะมีความเสียหายแล้วกันอาจารย์ต้องบอกว่า นะครับคุณมั่นใจตัวคุณเองไหมล่ะนะครับ นะ ก็ จริงๆอาจารย์มองว่าถ้าคุณมั่นใจตัวเองมั่นใจช่างที่คุณนำมานะครับก็ เอาช่างที่ตัวเองนั่นแหละนะครับอย่าไปคิดเยอะนะครับ ตกลงกันให้ดีๆนะฮะ แชร์แล้วค่ะงานที่ไปสมัครมาจะมีโอกาสได้หรือเปล่าคะ ได้ครับนะครับอาจารย์บอกเลยว่าได้แน่นอนนะครับงานที่จะไปสมัครมานะฮะ อลิสาพรหมชาติแชร์แล้วค่ะจะมีโชคลาภไหมคะมาดูกันครับ โชคลาภอยู่ที่ใกล้ตัวครับอยู่กับคนใกล้ชิดนะฮะหรืออยู่ใกล้ๆตัวเองนะฮะ เพราะนั้นแล้วนะฮะ สมหมายบอกว่าแชร์แล้วค่ะงวดนี้มีโชคไหมคะ นะครับอ่ะใครจะถามแชร์ให้อาจารย์ก่อนนะ โชคนะครับอยู่ในครอบครัวอยู่ในบ้านเราเลยนะครับ นะเขาบอกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะครับจะให้โชคให้ลาภ ปุกกี้นะฮะแชร์ราคาการเงินค่านะฮะ ปุกกี้ได้ไพ่ใบนี้ครับ ต้องบอกว่าว้าวการเงินของปุกกี้กำลังจะมีเข้ามาดีมากเลยนะครับได้ไพ่เพจได้ไพ่ Ace of Cup นะครับดีครับผมดีมากๆเลย แชร์แล้วค่ะความรักกับพี่ที่คุยด้วยคิดยังไงกับหนูคะ นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้อาจารย์มองว่าคบกันไปสักระยะหนึ่งก่อนเพราะไพ่ใบนี้มันยังไม่มั่นคงนะครับยังไม่มั่นคงหรือยังไม่ เขาเรียกว่าต้องดูกันไปสักระยะหนึ่งนะครับ อ่ะนะฮะ แชร์แล้วค่ะอ๋อฝันว่ากระเป๋าตังหายหมายความว่าอะไรคะ ก็ให้ระวังเรื่องการเงินการทองที่จะรั่วไหลครับผมรั่วไหลขอโทษทีนะฮะ หมวยแชร์ให้อาจารย์ก่อนนะลูกนะขายของออนไลน์จะขายดีไหมคะนะฮะ สมหมายบอกขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันนะครับ อ่ะ ใครสนใจดูดวงอย่างละเอียดติดต่อกับอาจารย์ได้นะครับมีค่าบูชาครูที่500 บาทนะครับคุณสามารถ เขาเรียกว่าดูกับอาจารย์ได้ฟรี3 เดือนนะครับ บางคนบอกว่าโอ้ยนะอาจารย์ อะไรจะถาม บ่อยขนาดนั้นนะครับไม่แน่ครับอย่างเมื่อกี้อาจารย์จะไลฟ์สดเรื่องนี้ ต้องบอกเลยว่านะครับไลฟ์ถึง3 ครั้งอาจารย์ต้องลบวิดีโอถึง3 ครั้ง นะครับ ก็ พูดกันตรงๆเลยว่า กว่าจะได้ไลฟ์นี่ก็เทปที่3แล้วนะครับ อ่ะนะฮะ แชร์แล้วค่ะอ๋อ ฝันว่ากระเป๋าตังหายอันนี้ตอบไปแล้วนะครับว่าให้ระวังเรื่องการเงินครับเชิญนั่งครับผม นะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านฮะติดตามชมกันอีกทีช่วงดึกๆนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงได้ประโยชน์กับทุกท่านที่เรียนไพ่ยิปซีกันด้วยนะฮะอย่าลืมติดตามตำนานไพ่ยิปซีนะครับพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องของ The Magician เทพเจ้าแห่งการหยั่งรู้นะฮะ นี่คือผู้ช่วยเหลือเทพไดโอนิซุสจากไพ่ The Fool นะฮะติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ